Hô... Ê! Ê kìa, cái lăng phơn! Ô sát! Ê kìa, chết đi! Ô hô! Kháu lắm, kìa. Úi, kìa, hồi pháp 1 nè! Mình khao mà đi. Ờ, là ngay. Làm cái gì? มึงล้อกูก่อนแป๊กกูดิแปกกูดิไอ้เหี้ยจัดจัดเกียรมึงขอเจอมวยแบบสี่ห้าเกมติดติดนี่แหละไหนเจ้มวยไอ้เหี้ยเลยอืมแอคไอ้สันแอคไอ้เหี้ยตัวขยะไอ้สัตว์มึงแบบข้าวเลยเหี้ยหัวหมาไอ้เหี้ย เออดีตึงตึงดีเขียกเขียกไม่ได้แล้วแหละแพ้กูอยากเล่นสบายบ้างอ่ะแบบนอนแล้วทอกอยู่อ่ะเอาก็เลยป่ะเออเฮียเป็นสบายไม่พอยากิบหายเลยไม่เชี่ยหัวร้อนเลยสัตว์เลยแม่ เดี au, ๋ยวกูเล่นเองเกมนี้ไม่ต้องกลัวกูไม่เล่นตัวที่แบบทําได้ทีละตัวแล้วกูต้องแบบแปบแบบพบมึงแบบคึงนะเดี๋ยวกูแบบแป๊แปแป๊เองเดี๋ยวกูจะทําเองเกมนี้กูขอเวลาแป๊บหนึ่งกูหัวร้อนแล้วกูไม่คุยดีคุยคุยไรละไอสัตว์ไอพียเอ้ยตอดให้ยังไม่ได้เลยแม่ก็มีบสี่ก็มีแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บตึบตึบตึหัวร้อน ไม่ยอมแพ้ไอรีสออฟเลนอีกแล้วไอสัตว์กูหัวร้อนมากเลยกูเจอไอรีสกูจะไปนวดแม่งหนักๆเลยเป็นไอสัตว,ตวแ์แพ้บ่อยมากเลยเป็นที่อะไรหยุดกันไม่เคยอยู่เลยสัตว์แม่งเหมือนเจอคือมันเป็นตัวเลสนะเว้แต่กูแพ้ตลอดคือมันได้ซอยๆก็แบบอ๋อเสียบมางโคตรเบื่อเลยไอรีสเนี่ยกูจะไม่ให้แม่งเกิดอีกทั้งสเรีมเลยสัตว์ใครแพ้ไอนี้กูแบนแม่งให้หมดเลยเฮียเป็นตัวแม่งไม่มีเฮียเลยนะแต่แม่งเอาไม่เฮียแม่งกูดูโง่เลยสัตว์แป๊บนึง เกมนี้ไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องตื่นเต้นว่าจะต้องเล่นยากเหมือนเดิมคือเกมนี้พี่มีประโยชน์กว่าเดิมแน่นอนนะขอแค่แบบว่าตอดเลือดให้พี่นิดนึงตอดแบบมีสกิลอะไรก็โยนออกไปโยนออกไปนึกว่าแบบเออโยนออกไปโยนออกไปสัตว์มวยเมื่อกี้ก็เหลี่ยมเยอะนะแม่อรู้มากไอ้เหี้ยเออมึงแอคกันไปให้มากมึงต่อยกูตอนนี้ก่อนเดี๋ยวมึงจะไม่ได้ต่อยสัตว์มึงแอคให้เต็มที่เหี้ยมึงกวนล้อเลยสัตว์มึงแฮกแม่ไปฮะ แม่นจริงนะเอาเลยเต็มที่ไอ้สเวกไอ้ไอแม่นะแม่นจริงจงแม่นให้ตลอดไอ้อเกมบน,นี้ถ้ากูไม่แบกนะเอาไปเลยไอ้เที่ยคนละแบบ2 0 0พันคูป,ปองเลยไอ้สัตว์เอาไปเลยมึงเอาไปซื้อเที่ยอะไรก็ซื้อเลยกูร้อนแล้วเข<ม>้ามาดิ มึงเข้ามาดิเออแล้วไงแล้วอะไรเอไอไอสัตว์เออแอคแน่อีกแอคเลยเต็มที่เต็มที่เลยมึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อนไม่ต้องทำอะไรมากรอกูแป๊บนึงกูขอเวลาแป๊บนึงมึงมามึงมามึงมาเที่ยมวยได้แบบกูแบบ,แบบบ้านหนึ่งในสัตว์ เล่นล่างเล่นล่างเหลือแค่นั่นใช่เดี๋ยวกูดักมวยแปะก,กูเดะแปะก,กูเดะไอ้เหี้ยจัดจัดเกลียดมึงขอเจอมวยแบบสักสี่ห้าเกมติดๆนี่นแหละเฮ้ย Yeah! ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ลิงแม่งกดไม่ติดผูแม่งชอบเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนึงเฮียมวยรอก่อนอ่ารอทำได้สัตว์นะว้าของดีของอร่อยเลยฝากแชร์ด้วยนะครับมาม่เอาฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์คอมเมนต์เฮียอะไรก็ได้ไม่ได้อ่านหรอกตอนนี้แอกจังแอกจังแอ็กเฮียอะไรไอ้สเวกไอ้เหี้ย ลิงนี่แม่งก็เจอแทงนี่แม่งก็เฮียจัดเลยอืมอะไรหละ่ะมังกรไอสัตว์กูทำเฮียอะไรมึงยังฮะอยู่ไหนเฮีมมยมวยไอ,อย็เฮียอะไรเอ็กไอสัตว์แอ็กซ์เฮียตัวขยะไอสัตว์ขออไอทีแล้วกันเฮียมวยเนี่ยมึงล่ะกูเอาเยอะๆไอสัตว์นะแอ็กจังเลยผมแบทออฟได้นะมึงอย่าบอกว่ากูเล่นแบทยากเลย มึงเอาเกมนี้ให้รอดเลยเงียบปากไปเดี๋ยวนี้ไอหำตรงกูอยาเอาแม่งเงอะเยอะบางทีทำให้กูดูโง่แบบหนึง่งอ่าถึงมึงจะคนละคนแล้วเอามังกรไปไม่มีอะไรทำก็แจ้มังกรไปอเออแจ๊แจ้แจ้มาช่วยกันมาสามผัวเมียมาเออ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 ใครไม่ล้างยอมรับมาเดี๋ยวนี้ปล่อยมวยมันเดินมาปล่อยมวยมันเดินมา ปล่อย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 ใหญ่ยุ่งนี่ไงสัตว์แม่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ห้าคิวมวยลออ่อไปสี่อ่ะไอ้เหี้ยทำตรงปล่อยกูกูจะเป็นพระเอกเองกูเป็นพระเอกเองไอ้สัตว์นะเออมีแอคกันเหรอมึงแอคกันเหรอ,อ,หรอไอ้สัตว์ทำให้กูดูโง่ไอ้เวร ออกมาให้อีกกูจะใ,ให้มึงเล่นไม่ได้เลยเวนนะมันน้ายิบหายต่อยกูจังต้นเกมเป็นเทียอะไรหรออตัวอื้อหืออื้อหือออ้อ่ะฮะอเ็ไปะอะะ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 ไอั ต่อยกูจังนึกว่าเข้มไอเชีย่ยนะข,อ,ขอเล่นไปครับเล่นดีกันทุกคนนะเกมนี้ถือว่าแบบเจอตำแหน่งที่คู่ควรแล้วมันต้องอย่างนี้โอ้โหหามวยไม่เจอไอ้ยี่มมยหายอ้เจอแล้วยาวูามวย้มยเป็นของกูเธอะมยอยู่ไหนโอยมวยมมยแย่แป๊บหนึ่งมันหมยมันเอียงซ้ายแป๊บหนึ่งมมยมวยกูต้องการมึงเดี๋ยวกูปล่อยนี่ก่อน มวยมวยพอกูมาซ้ายมันไปขวาไะไอ้เรียรกวนตีนตนิดหนึงอ่าแต่กูมาซ้ายนะอ่ากูมาซ้ายามาซ้ายมาซ้ายสาดมาซ้ายบังกูตีเฮ้ยดขวาขวาขวาไอพ้พี่ไอพ้พี่เออตีกลางไปแล้วขวานะเห็นคลิปป่ะไอ้น้องเอิญไม่มีเที่ยอะไรทำไปขวาก่อนไหมเราเราไปไปเคลียร์คลิปขวาเออเออ <c oughs> <c oughs> ว่าดาบแดงไปเลยดีกว่าทุกคนเพราความฝ่าใจโอ้โหตังกูช่างน้อยนิดเฮ้ยนายนงช่างเดินไปไกลเราจริงๆเลยเดี๋ยวผมไปเคลียร์บนนะพอกูเดินมันนี่มังเดินไปขวาอีกอะไรกิดตามหามวยเราต้องแบบมวยจ๋าเอ้ปากแซบอีกแล้วกู เปิดแหวนไอ้เยี่ยมวยอยู่ไหนวะไอ้เยี่ยมวยหายไอ้เยี่ยหายไปไหนอะฮะไอ้มวยเขาไปไหนอะเพิ่งตื่นวิกอ๋อเพิ่งตื่นเออเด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 จะมีแขกวันนี้แกบอกเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเออขอให้กดเจอทีไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นก็ไปนอนต่อนี่ไอ้เหี้ยโอ้ย ว่ากูไม่ขีใช่ไหมคือใครแบบใครตาไวามองทันมัง่งกูไม่ขี้ใช่ไหมอัตราขี้กูแบบเจ็ดสิกคนกู<แ>ตีไม่ขี้ใช่ไหมใช่ไหมมึงบอกกูทีว่ากูตีไม่ขี้ใช่ไหมไอ้ขี้โหไอ้สัตไม่เป็นไรอ่ะเอาไปอีกเท่าไหรอัตราขี้ได้ข้อสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้ามึงเอานี่ไปเลยนะอัตราขี้กูเอาไปแดกเลยนะครับร้อยสามจุดหกกูตีไม่ขี้นะให้มันรู้เรื่องนะ กูตีไม่ขี้ให้มันรู้ไปต้องขี้ทุกเม็ดอันนี้ต้องขี้ทุกเม็ดเออร้อยเปอร์เซ็นต์มึงไม่ขี้เนี่ยกูจะร้องเรียนกาลินาเลยนะนะนะกูตีไม่ขี้แม้แต่ดอกเดียวนะมึงคิดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงเดี๋ยวกูไม่ไหวเดี๋ยวมึงโดนนะแป๊บนึงเขี่ยมวยออกมามึงอะออกมามึงอย่ายืนหลังสุดเด็ดมวยจ๋ามวยจ๋าโลกขอบคุณครับคุณชายวัฒน์ขอบคุณครับน้องคนน มาเลยมาโอโได้กูไปรอบหนึ่งมาเลยมาอืมไอ้ยี่สัตว์มาเลยมาไอ,าอา้สัตว์แป๊บนึงอัตตาคิหกสิบห้าอี้ยอัตตาคิหกสิบห้าเอาล่างเอาล่างให้ได้เคลลี่เคลล,เล,คล,คลี่ลงไปล่างเออโอเคอัตตาคิแปดสิบแล้วโอเคแปดสิบนนะ่าจะติดละอืมเอาล่างาได้ป่ะไปไปไปอันตรีล่างหน่อยวันเดอร์โอเค เล่นไปเล่นไปขอมวยขอมวยมาเลยมาไม่ทันสวนไอสัตว์ไม่ทันสวนอ้าวโอ้โอยเจ็บจังเลยเป็นไงบ้างโอ้ยนี่ไอไอคลิปล่างเข้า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 สลิมไหนบ้างไหนบ้าง ขู่ให้แล้วจุดประทัดขู่ไว้แล้วมันมันตกใจแล้วลิงทำอะไรวะเราต้องออกมูลาแล้วมั้งผมว่าง่วงไหมไอ้ยิปปากโคตรดีเลยว่ะกูสะใจเลยครับเมื่อกี้มวยมันตบผมไว้อะครับผมโคตรแค้นเลยครับเพิ่งเตือนเพิ่งเตือนเดี๋ยวเราจะเติมพี่ไหนนอนเติร์ดนี่เฮ้ยเฮ้ยแล้วเป็นเพี้ยอะไรไม่ตายอ่ะโหพระเจ้าโผพลังซ้ำจังแม่ตอก ไอ้เฮียโคตรทุเล่เลยตู้หานก็รอบหนึ่งแล้ววันนี้มึงก็เอาคุยอีกแล้วอ่ะเจมไอ้เฮียมึงเพอ้อเฮียอะไรมึงบ้าหรือเปล่าเป็นไม่ตายให้กูแพ้ดิมึงน,นั่งดูแล้วกดปุ่มไม่ขี้หรือไงไ,ไอสัตว์ตวเป็นเฮียอะไรวะพอจะตายแล้วไม่บีบัฟกันแบบเลือดใกล้ตายนั่นเป็นเฮียอะไรไม่ตายกันกูงงเป็นอะไรโอ้โหโคตรทุเลตเลยมึงมึงยี่สิบเปอร์เซนต์ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซนต์ออกมากูตีไม่ขี้ปัญญาอ่อนโอ้ มึงเพิ่มช่องออกของให้กูไป้วกูขออีกช่องหนึ่งไม่พอไอสัตว์ทุยย่าโคตรทุเรศเลยอะไอ้ย่าทุเรศจัดเลยอะมึงมันไม่คิดได้ไงอะะโอเคครับผมอัตราคลิปหนึ่งร้อยสามจุดหกนะแตกูตีเล่นๆดูดิแปะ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 อ่ะคิดทุกเม็ดนะแอะแอะแอหน้ามึงไอเหี้ยเดี๋ยวกูตีให้มึงดังแอะเดี๋ยวก่อนเออแอะแอะไอสัตว์แอะเออแอะแอะไอเหีย อะไรอะไรเออเออเอ,อ,อะไรนี่ปล่อยเลยนะ <c oughs> นี่อะไรตัวหนึงอ่ามันมันก,กันบ้านเอามังกรเปิดมังกรได้เลยครับมีตัวรถตัวเดียวมีตัวรถตัวเดียวเปิดมังกรได้เลยครับผมนะตัวรถตัวเดียวตัวรถตัวเดียวเป็นครับเป็นวยไรตีใบตีใบไม่ต้องยุ่งอ่าตีใบตีใบตีใบดีมากครับผมเจ็บจังเลยอ่ะ ซอยไปซอยไปพี่ตีอยู่พี่ตีอยู่ดีมากเก่งมากครับพี่ยังอยู่พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่ตรงนั้นะครับตีไปตีไปพี่ซ้อนอยู่พี่ซ้อนอยู่ดีมากครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะแบบเยี่ยมยอดจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆสุดยอดสุดยอดตีล่างขึ้นเลยจบเลยครับโอ้โหไม่ตายเลยว่ะสลิมของกูมันช่างเกินไปเกินมนุษย์มนาอดฆ่ามวยเลยว่ามีเคียวหรอมึงอ่ะมีเคียวเหรอโอ้โหไอ้เหียมึงก็เกินไป ัญญาอ่อนเลยมึงตายไอไเย้เฮียเกินไปมึงเป็นเฮียแหละกูตีจะไม่คี้เลยมึงเอ๋หรือเปล่า80มึงออกยัง19%ามึงเนี่ยคิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำแอดไลน์ไปที่แอดวิษอย่าลืมแอดนะครับเติมง่ายสะดวกปลอดภยัยมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติมคิดจะเติม ROV คิดถึงวิษา์คือไม่คมี้ึงตีแบบโอ้โหไอ้เฮียเคลี่ล่อไปขีดเดียวอะโคตรทุเรศหนังมวยเลยเออเกินไปมึงนั่งดูอยู่หรือเปล่ามึงบ้าแล้ว เยเลยเ่กูเล่นที่ส่งที่สามโอ้เออผมรู้แล้วผมวิเคราะห์แล้วคนเก่งไม่ควรเล่นแคลรี่อะ่ะผมว่านะให้คนแบบสรมนานเล่นแครี่ดีกว่า